ไหนตอนนี้ใครที่กำลัง ประสบพบเจอกับปัญหาความยากลำบากเรื่องของความรักไหม วันนี้ครูจะมาเล่านะคะถึงเคสหนึ่งของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่อยู่ในคอร์ส อัลฟาสมาธิแต่จะไม่ได้เล่ารายละเอียดเพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive นะคะ อยากจะบอกมากว่าคลาสนี้เปลี่ยนแปลงคนเยอะมากๆมาก มากๆจริงๆอ่ะมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แค่ทำให้คนรวยขึ้นอ่ะแต่มันทำให้คนสลัดพลังงานกรรมเก่าที่ติดตัวมาเพราะว่า เวิร์กช็อปล่าสุดที่อัลฟาแถมให้เป็นเวิร์กช็อปที่จะเข้าไปเปิด Akashic Record แล้วก็จดจำอดีตชาติหลายคนทักมาจากเวิร์กช็อปนี้ว่า เขาหลุดพ้นเรื่องของการเงินเขาหลุดพ้นเรื่องของความรักและชีวิตเขาเปลี่ยนมากๆสัปดาห์นี้อัลฟาถึงอยากจะมาแชร์นะคะว่าสำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องของความรักแล้วมันก้าวหน้าต่อไม่ได้มันไม่สามารถ reunion กันได้ มันอาจจะไม่ได้มาจากชาติภพนี้ก็ได้คือปกติอัลฟาจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องชาติภพเพราะว่าเราสามารถที่จะกำหนด free will ของเราในชาติภพนี้ได้ว่าเราจะทำยังไงเราจะตัดกรรมเก่าแต่ไอ้คำว่าตัดกรรมเก่าเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มันต้องใช้พละกำลังและเวลา และความกล้าหาญสูงมาก สุภาพสตรีหลายๆท่านในคลาสเนี่ยอัลฟานับถือพวกเธอมากเลยนะพวกเธอคือผู้นำแสงสว่างแห่งอัลฟาสมาธิจริงๆเพราะการที่คุณจะไปเปิด Akashic Record ได้มันต้องเผชิญความเจ็บปวดและความกลัว แต่เมื่อคุณผ่านได้ อัลฟาจะยกเคสนะมีคนที่เงินเดือนเพิ่มขึ้นแบบเพิ่มคูณ10จากที่เคยได้ หรือคูณ2อย่างต่ำและเนื้อคู่ที่ใช่ปรากฏ บางคนค่ะติดเพราะเข้าใจว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ของฉัน แล้วก็จำมาว่าลักษณะคนที่ใช่มันจะประมาณนี้ นั่นก็ไม่ได้ผิดหรอกค่ะ แต่นั่นอาจจะเป็นจักรวาลเนี่ยต้องการให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า ความรักที่มันอยู่ตรงหน้าแต่มันไม่ได้หมายความว่าคนที่ใช่ ที่แท้จริง จะไม่เข้ามา ใครบางคนตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน นะคนที่อาจจะเข้ามาฟังทีหลังหรือนั่งอยู่ตรงนี้หรือแบบยังไม่สามารถที่จะจัดการความรักได้ อัลฟาอยากจะให้เทคนิควิธีการหนึ่งถ้าคุณยังไม่ได้เข้าไปเรียนอยู่ในคลาสที่ทรงพลังคืออัลฟาสมาธินะคะคลาสอื่นไม่มีนะคะคลาสอื่นจะแบบ manifest แบบ advance แต่ว่าไม่ advance เท่าอัลฟาสมาธิ อยากจะให้เทคนิคข้อหนึ่งสำหรับทุกท่านไปว่าเมื่อไหร่ที่คุณกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของความรัก เมื่อนั้นแปลว่าเรามีเรื่องที่จะต้องปรับแก้ ตัวเรา ไม่ใช่ตัวเนื้อคู่ของเราที่เขายังไม่ตื่นรู้หรือตื่นรู้แล้วก็แล้วแต่ เมื่อนั้นเราต้องกลับมาเผชิญหน้ากับความกลัวอะไรบางอย่างของเรา กลัวที่จะถูกทิ้งมันมาจากปมในอดีตทั้งสิ้น กลัวที่จะไม่เป็นที่รักมันก็มาจากปมในอดีตทั้งสิ้น อาจจะเป็นอดีตในชาติภพนี้หรืออดีตชาติก็ได้ กลับมาทำงานกับตนเองกันเถอะค่ะ และข้อพลาดของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของความรัก คือจัดการกับจิตใต้สำนึกไม่ได้ เสียงในหัวที่เป็นตัวหลอก ทำไมเขาตอบแชทช้าเนี่ย เขากำลังคุยกับคนอื่นแน่เลย แล้วไม่กล้าเผชิญหน้าความกลัว สร้าง mindset อะไรแปลกๆ เช่น เขาคงไม่รักเรา เราคงไม่มีคุณค่า เราคงเป็นของตาย เขาคงยังไม่ตื่นรู้ บลาบลาบลา มีแต่ชี้ออกข้างนอกว่าเขาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไป หรือว่าชี้มาที่ตนเองนะ แต่ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังไม่ดีพอ กลับมาจัดการเสียงในหัวด้านลบ หรือเสียงจากความกลัว เสียงจากจิตใต้สำนึกที่มันอาจจะสร้างมาตั้งแต่ past life ของคุณ ทำงานกับตนเองเท่านั้นที่จะทำให้คุณสำเร็จเรื่องของความรัก ไม่ต้องไปเปิดไพ่ค่ะ ไม่ต้อง coaching หรอก ใครที่มาเจอฟ้าเนี่ยบางทีไม่ต้องไป coaching กันเลย คุณเรียนในคลาสคุณจบแล้ว หรือต่อให้คุณไม่เรียนในคลาส กลับมาทำงานกับตนเอง เห็นว่ากลัวอะไรให้ได้ อย่ามโนว่าอุ้ยตื่นรู้แล้วค่ะได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วค่ะ เมื่อไหร่ที่เราหลีกหนีความกลัวว่าเจ็บปวด เอาเพราะทุกวันนี้ยังมีความเจ็บปวด ยังมีความโกรธ ยังมีความเกลียด แต่เราต้องเห็นและกลับมา work on จุดเนี้ย จุดที่มันน่าอับอาย จุดที่มันน่าขยะแขยงของตัวเองให้ได้ เพราะถ้าคุณเอาแต่แล้วเรื่องนี้ฉันผ่านได้ละ แต่ข้างในคุณยังไม่ผ่านได้จริงๆ เมื่อนั้นคุณยังจะไม่มีทางได้เจอความที่แท้จริง แต่สุภาพสตรีท่านเนี้ยและอีกหลายๆท่านที่อยู่ในคลาสเนี่ย เมื่อกล้าเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดใน Akashic Record ที่กำลังทำงานกับเธออยู่เนี่ย เมื่อนั้นรักแท้ปรากฏ ที่จริงปรากฏตั้งนานละ แต่ว่ามนุษย์เราแค่ยังไม่ตื่นรู้ และยังตาไม่ได้เปิด ไม่ตื่นอ่ะ มันหลับอ่ะ มันไม่ตื่นอ่ะ พอตื่นปั๊บรักแท้เข้ามาปรากฏ และสำเร็จ และจะสำเร็จมากขึ้นด้วยตอนนี้อาจจะอยู่ในขั้นไต่เต้าขึ้นไป แต่มันจะสำเร็จมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะบอกคือฝึกที่จะเห็นเสียงด้านอยู่ในหัว ทำยังไงดีเอาชนะเสียงด้านลบในหัวไม่ได้ค่ะครู ทำยังไงมันมีเสียงนั้นอยู่ตลอดเวลา หรือว่ามันเป็นเสียงจากจักรวาล ถ้าเสียงนั้นทำให้คุณกลัว มันไม่ใช่เสียงของจักรวาลค่ะ เสียงของจักรวาลที่เขาเทเลพาธีหรือสื่อสารจากจิตสู่จิตมาถึงคุณ เป็นเสียงที่จะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างการตื่นรู้และกระตุ้นให้คุณกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว ไม่ใช่หนีความกลัว เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเหงา อยากจะหนี อยากออกไปหาเพื่อน อยากออกไปดื่ม นั่นไม่ใช่เสียงจากจักรวาล แต่เป็นเสียงที่กำลังหลอกเราอยู่ แค่รู้ให้ทัน เมื่อไหร่ที่คุณรู้ทัน เมื่อนั้นคุณตื่น เมื่อไหร่ที่คุณตื่นมันอาจจะไม่ได้ตื่นง่ายขนาดนั้นอะไม่งั้นคนคงตื่นรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง มันต้องอาศัยระยะเวลาและพลังงานที่สตรองมากขึ้นทุกๆขณะทุกๆวัน ที่จะเผชิญหน้าความกลัวเหล่านั้น และเมื่อคุณทำได้ คุณจะเอาอะไรอะ ทรัพย์เหรอ ความรักเหรอ การถูกเปย์เหรอ การเลื่อนขั้นเหรอ ลูกเหรอ มาหมด มาหมดได้แล้วฟ้าเห็นเป็นประจักษ์พยานต่อสายตากี่เคสต่อกี่เคสแล้วก็ไม่รู้ ทั้งผู้เข้าร่วมปรึกษาและนักเรียนในคลาสอัลฟาสมาธิ เพราะฉะนั้น ไปจัดการของตัวเองให้ได้ work on yourself อย่าง ถ้ายิ่งอยากจะเร็วก็ต้องทำงานให้หนักกว่าคนอื่น ต้อง sacrifice ความสบาย sacrifice ที่เราจะสนุกไปวันๆให้ได้ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งในคนนั้นที่อัลฟาภาคภูมิใจ คุณจะเป็นหนึ่งในนั้นที่อัลฟาอยากจะเอาเรื่องของคุณมาเล่ามาแบ่งปันต่อ เป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวทางจิตวิญญาณของพวกเราคนอื่นๆ โอเคไหมคะ ใครที่โอเค พิมพ์ วันนี้ขอเลข7แล้วกัน 777 ขึ้นมาให้หน่อย ใครที่พิมพ์ขึ้นมาอัลฟาจะส่งพลังงานนะคะ อ่านชื่อและส่งพลังงานนะคะ ในตอนท้ายนี้ให้ พิมพ์ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวขอเห็นเลข 777 ก่อน แล้วจะพาทำสมาธิเพื่อรับพลังงานปาฏิหาริย์จากจักรวาลค่ะ คุณนายดีมาก โอ้ คุณนายเก่งมาก นครัตน์ใช่ไหมคะอัลฟาอ่านถูกไหม มีอีกไหมคะ โอ้เก่งมากทุกคนพิมพ์ขึ้นมาเร็วมากๆเลย คุณพัทรานิตน้องดรีมใช่ไหมลูก นี่ใช่ไหม ใช่ ใช่แน่ๆเลย โอ้เก่งมากเลย น้องดรีมนี่ก็เก่งมากทุกคน เป็นเด็กแบบตัวเล็กๆ แต่ว่าทำเพื่อโลกใบนี้อย่างเยอะมากนะคะ เข้าไปติดตามเธอได้ในชื่อนภัสสรนะที่พิมพ์ 777 ขึ้นมานะคะ เป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณที่เป็นผู้นำแสงสว่างที่โคตรเจ๋ง คือแบบตั้งแต่เด็กอะเริ่มตั้งแต่เด็กอะเด็กกว่าอัลฟาเยอะเลยตอนที่เธอเริ่มนะคะอ่ะโอเค รับพลังงานกันได้เลย ค่อยๆปิดเปลือกตาลงช้าๆนะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับลมหายใจที่เข้าออก เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สูดลมหายใจ และผ่อนคลายค่ะ อนุญาตให้เสียงของอัลฟานะคะ นำทางให้คุณได้พบกับแสงสว่าง อนุญาตให้พลังงานจากอัลฟาและจักรวาลนี้ ร่วมทำงานกับคุณ ในสัปดาห์นี้จะมีปาฏิหาริย์ทยอยปรากฏขึ้น ตั้งใจเพื่อให้เวลานี้เป็นเวลาที่มีคุณค่าที่สุด ที่คุณจะได้ปรับพลังงาน ให้กลายเป็นแสงสว่าง ให้กลายเป็นความรัก เพราะมีแต่คลื่นของความรักและแสงสว่างเท่านั้น ที่จะทำให้คุณได้รับปาฏิหาริย์และเหนือกว่าที่คุณตั้งใจเอาไว้ ผ่อนคลายหัวไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อฝ่าเท้า หัวเข่า กล้ามเนื้อหน้าท้อง หลัง กล้ามเนื้อสมอง เซลล์ประสาท ค่อยๆรู้สึกถึงเซลล์เม็ดเลือดที่ทำงานเพื่อเรา ทุกๆอวัยวะ ทุกๆระบบที่ทำงานให้เรามาตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดมา ผ่อนคลายจนรู้สึกเบา และรีแลกซ์มากขึ้น ขอเงยหน้าขึ้นอีกเล็กน้อยสักประมาณ 15 องศาค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหัวคิ้วให้คลี่คลายออกนะคะ เพื่อปลดล็อกพลังงานจักระที่ 6 ดวงตาที่ 3 ที่จะทำให้คุณได้รับปาฏิหาริย์ ตอนนี้สิ่งดีๆกำลังจะปรากฏ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร คุณรู้สึกได้เลยว่ามีแรงสั่นสะเทือนจากเบื้องบน รู้สึกตัวเย็น รู้สึกวูบวาบ ตอนนี้มีแรงสั่นสะเทือนส่งไปถึงคุณแล้วนะคะ และแสงสว่างที่ส่องมาจากบนนี้ นำทางเสียงกระซิบ ปัญญา นำทางทรัพย์ นำทางบริวาร นำทางบารมี นำทางข่าวดีที่เหนือกว่าที่คาดหมายมาให้ ลองมองสิคะ มองด้วยใช้ดวงตาที่3 ไม่ต้องใช้ตาเนื้อนะคะ ว่าของขวัญใหญ่นี้ ปาฏิหาริย์ใหญ่นี้ที่คุณจะได้รับเป็นใคร และเป็นทรัพยากรอะไร ทรัพยากรไม่ใช่แค่เงินนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของเวลาที่ได้เที่ยว ประสบการณ์ โอกาส ความงดงาม ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต การหายเจ็บหายป่วย สูดลมหายใจเอาพลังงานนี้และยกมือขึ้นมาโอบกอด embrace ข้อความดีๆเหล่านั้นเข้ามาค่ะ ได้ค่ะ โอลิฟโทษด้วยนะคะ <laughs> โอลิฟนี่เองมา รับพลังงานไปได้เลยนะคะ ทั้งโอลิฟด้วยทั้งคุณพัทรานิตนะคะ คุณนายและคนอื่นๆที่จะพิมพ์ 777 ตามหลังมา สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่แสนมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ สัปดาห์นี้จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอัลฟาขอส่งพลังงานในฐานะของผู้นำแสงสว่างครอบครัวทางจิตวิญญาณของทุกท่าน ยินดีที่ได้รับใช้ใครที่อยากจะจองคิว coaching เข้าไปจองแบบ 2 ชั่วโมงได้เลย หรือจะจองแบบ 10 แถม 2 ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าเอาว่าสมาธิคุ้มค่ามากกว่า วันนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ